อื้อหือ
ไป
อุ้ย
สุดครับ
โคตรสุดโคตรนิ่ง
แม่นไหม
โคตรแม่น
นี่ ครับท่านผู้ชมนะครับผมจะมาพามาดูนะครับนี่ ซี แซด ตัวใหม่นะครับตัวนี้นะครับนี่ยิงเลเซอร์
โอ้โห
ที เค Gunner สองพันยี่สิบสาม และพร้อมเบอร์โทรคนหล่ออย่างผมด้วยนะครับนะตัวนี้นะครับ
นี่
ปีกลมดำ ขาจับพร้อมสาย พี อี นะครับแล้วก็ยาง นะครับตัวนี้เป็นระบบยิงปลานะครับพร้อมลูกดอกหนึ่งลูกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งระบบนะครับเป็นระบบยิงลูกเหล็กนะครับยิงนกนะครับยิงสัตว์ปีกก็ แถมลูกกระสุนด้วยนะครับทั้งหมดนี้ในราคา หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้โห
นี่โคตรสวย โอ้ เล็งสวยๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นรางมะเฟืองนะครับรางอุโมงค์บนแท็กนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไปดู ทดสอบท้ายคลิปครับผมวิลเลกุส โทรมานะจ๊ะนี่เบอร์โทร มาครับทดสอบหน้าไม้สองระบบทรง ซี แซด ไม้ประดู่นะครับสวยๆนะครับสกรีน ที เค สองพันยี่สิบสามนะครับนี่พร้อมเบอร์โทรคนหล่ออย่างผมไป ระบบแรกยิงลูกเหล็กนะครับกับเป้ากระป๋องน้ำอัดลมเดี๋ยวเรามีภาพสโลให้ดูด้วย Let's go ประมาณสิบเมตรครับผมก็ ใช้งานง่ายๆครับ หย่อนปลาย ปั๊บ ตัวนี้เป็นลูกเลื่อนครับนะเสถียรแล้วออกแบบมาเป็นพิเศษครับขึ้นยางครับ ตัวนี้นะครับลูกเลื่อนก็สามารถขึ้น safe ได้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีแม่แม่เหล็กดูด อ่าลูกกระสุนอยู่นี่ safe อยู่นี่ครับนี่ อ่าพร้อม พร้อมเลยครับพร้อมยิงครับ
อื้อหือ โอ้โห
ก็สุดนะครับผมนี่ ที เค Gunner สองพันยี่สิบสาม กำคอทรง ซี แซด สวยๆครับผมนะ พานท้ายมีเอกลักษณ์ครับอ่ะเดี๋ยวผมไปทดสอบนะครับลูกดอกยิงปลาให้ดูครับไปไปดูกัน มาครับวิธีการใช้นะครับถ้าเปลี่ยนมาเป็นระบบลูกดอกยิงปลานะครับอ่ะมาดูนะครับนี่ง่ายๆเลยครับท่านผู้ชม ปึ๊บ ผูกตูดครับ ปึ๊บ ตัวนี้นะครับจะเป็น รางอุโมงค์นะครับเราต้องหย่อนปลายนะครับ นี่ครับยางลูกดอกยิงปลาตอนที่เราได้ไปนะครับเราต้องดึงนะครับดึง ดึงก่อน อ่าโอเค ฝั่งหนึ่งครับโอเค ผูกครับประมาณนี้ นี่ นี่สองข้างเท่ากันครับ โอเคพอเท่ากันเสร็จแล้วนะครับใส่ปีกครับ ปึ๊บ ร้อยเข้าไปในรูครับปึ๊บ อ่าแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่สองข้างครับ แล้วก็เช็คสายครับให้สายตึงพอประมาณไม่ต้องหย่อนเยอะนะครับ ขึ้น ลูกดอกครับ ขึ้น safe ก่อน ดึงครับ one two โอเค โอเคครับ พร้อมใช้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราทดลองยิงกันนะครับอ่ะ ไป ฟู่ล่ะเปิด
โอ้โห
เย
โอ้
ฟู่เสย พร้อมยังครับ
โอเค
ลง safe ครับ เล็งรางเลยครับตัวนี้เล็งง่ายๆครับ one two
อุ้ย
สุดครับ
โคตรสุดโคตรนิ่ม
แม่นไหม
โคตรแม่น
นิ่มเนาะ
นิ่มมาก
โอเคครับผมก็ระยะ เกินสิบกว่าเมตรนะ สวยๆครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม้ประดู่นะครับเราใส่ใจทุกคุณภาพนะครับงานเคลือบสวยๆนะครับสองระบบใช้งานดีๆต้อง ที เค Gunner เท่านั้นนะครับนะนี่โคตรเท่เลย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดึงให้ดู นี่ นี่นะครับเข้าหัวเลยเห็นไหมนิ่มๆนะครับ นี่เข้านี่นะครับทะลุครับ โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับท่านผู้ชมนะครับสองระบบของเราไม่มีคุณภาพเราไม่ขายครับการันตีด้วย ที เค Gunner ครับนะหรือว่าหน้าตาผมเองนะครับ ไม่ดี ไม่ขายครับ